บทที่ 1054 การประลองของฝ่ายหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดหนิงเฉินเอินสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าข้าควบคุมเรื่องนี้ไม่ได้ข้าจะลองถาม ไม่ต้องรีบยังไงก็ตามจะต้องตอบกลับมาก่อนการต่อสู้ของเราหนิงเฉินเอินพยักหน้าและพูดว่าตกลงข้าจะแจ้งข่าวให้เจ้าทราบล่วงหน้า อันที่จริงแล้วในการแข่งขันแบบพบกันหมดที่ตามมาเสี่ยวซานไม่ได้ตั้งใจจะเข้าร่วมเลยตามคำกล่าวที่ว่ายิ่งทำยิ่งผิด วิธีซ่อนตัวที่ดีที่สุดคือการต่อสู้ให้น้อยที่สุดแสดงตัวเองให้น้อยลงต่อหน้าคนอื่นชนะ6ครั้งก็เพียงพอแล้ว การประลองยังคงดำเนินต่อไป ความสนใจของเสี่ยวซานได้เปลี่ยนไปที่เวทีประลองแล้วเพราะถึงคราวของไม่กงจื่อที่จะลงสนามอีกครั้ง นอกจากนี้คู่นี้ยังเป็นการต่อสู้ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับไม่กงจือหากเธอชนะในคู่นี้เธอจะชนะ4ครั้งและคู่ต่อสู้ที่เธอเผชิญในครั้งนี้ก็เป็นที่หนึ่งในครึ่งหลังด้วยเป็นคู่ต่อสู้ที่มีชัยชนะ3ครั้งเท่ากับเธอ มีผู้เล่นทั้งหมด5คนในครึ่งล่างของผู้เล่นหญิง การประลองได้ดำเนินการโดยการจับสลากมีผู้เล่น1คนที่ไม่ครบคู่เนื่องจากผ่านไปเพียง3รอบยังมีผู้เล่นในครึ่งล่างที่ต่อสู้แค่2รอบเท่านั้น หากไม่กงจือสามารถชนะเกมนี้ได้เธอจะมี8คะแนนและคู่ต่อสู้ของเธอในวันนี้น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอในรอบพบกันหมดของการแข่งขันครั้งนี้หากเธอชนะเกมนี้การต่อสู้ต่อไปจะมีเสถียรภาพ ไม่กงจือและคู่ต่อสู้ของเธออยู่บนเวทีประลองแล้วในเวลานี้การต่อสู้ระหว่างเสี่ยวซานและราชามังกรทมิฬหลี่เจ้าเผิงไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเวทีประลองมากนัก ดังนั้นการประลองคู่นี้จึงเริ่มต้นเร็วขึ้นโดยธรรมชาติ ทั้งสองฝ่ายยืนนิ่งและผู้ตัดสินของคู่นี้เปลี่ยนไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางโกรธหรือไม่จักรพรรดิอสูรอมตะกลายเป็นผู้ตัดสินคู่นี้ ด้วยจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ตัดสินเสี่ยวซานยังคงสงบมากอย่างน้อยไม่กงจือก็ไม่มีความเสี่ยงในสถานการณ์นี้และเขาก็สามารถปล่อยมันไปได้ ฝ่ายตรงข้ามของเมื่อกงจือเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมีผมสีแดงยาวกระจายอยู่ข้างหลังดูเหมือนเธออายุ 27 หรือ 28 ปีและเธอก็มีเสน่ห์แบบผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอมาจากกลุ่มภูตดอกทานตะวันและก่อนการประลองครั้งนี้เธอไม่มีชื่อเสียงแม้แต่ขุมพลังของตระกูลแก่นแท้ของดอกทานตะวันก็รู้เรื่องนี้น้อยมาก อย่างไรก็ตามเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นเธอชนะ3รอบในรอบแพ้คัดออกและเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และในการแข่งขันรอบต่อไปก็ชนะ3ครั้งจากการต่อสู้3รอบด้วยและมีชัยชนะในครึ่งล่างของกลุ่มหญิงมากที่สุด สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของผู้ชมทั้งหมดคือความแข็งแกร่งและการระเบิดที่แสดงโดยเธอคนนี้อันที่จริงมันไม่ได้ด้วยกว่าราชาดอกทานตะวันที่เป็นตัวแทนของเผ่าแก่นแท้ดอกทานตะวันในหมู่ผู้เล่นชาย ทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่มองไปทั้งสองข้างและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แสงสีเงินกระพริบอยู่รอบๆร่างของเม่ยกงจื่อและรัศมีสีเงินก็พุ่งออกมาทำให้ร่างกายที่บอบบางของเธอดูเหมือนจะมีเงาหลายพันเงาตัดกับแสงสีเงิน ตรงข้ามกับเธอผู้เล่นหญิงของเผ่าแก่นแท้ดอกทานตะวันชื่อเจียงเฉินโจว ก่อนการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีรายชื่อนี้ในรายชื่อของราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าแก่นแท้ดอกทานตะวันแม้แต่ภายในกลุ่มแก่นแท้ของดอกทานตะวันก็มีคนคุ้นเคยกับบุคคลนี้ไม่มากนัก ไม่ค่อยมีใครรู้จักเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอ แต่ในการประลองครั้งนี้เธอแสดงให้เห็นถึงพลังโจมตีที่ครอบงำอย่างมากอย่างน้อยจากการแสดงในการต่อสู้ครั้งก่อนความแข็งแกร่งก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าของราชาดอกทานตะวัน ความแข็งแกร่งโดยรวมของผู้เล่นหญิงนั้นอ่อนแอกว่าของผู้เล่นชายโดยธรรมชาติ ด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่อ่อนแอกว่าราชาดอกทานตะวัน เธอได้เอาชนะอุปสรรคทั้งหมดและได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน วันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับเจียงเฉินโจวตราบใดที่เธอเอาชนะเมื่อกงจื่อในการต่อสู้นี้นัดต่อไปก็จะง่ายขึ้นมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพื่อให้แน่ใจว่าจะมีคุณสมบัติติดใน3อันดับแรก วันนี้รอบพบกันหมดรอบที่4ของวันนี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพราะผู้เล่นที่มีความหวังจะเริ่มต่อสู้จริงจังแล้วไม่สู้ก็ไม่มีโอกาส ในขณะนี้เจียงเฉินโจวมองไปที่เมื่อกงจื่อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามดวงตาของเธอกลายเป็นสีแดงทองที่ลุกโชติช่วง ข้างหลังเธอมีดอกไม้ขนาดใหญ่บานสะพรั่งและพื้นที่ด้านข้างทั้งหมดก็เริ่มแสดงคลื่นที่บิดเบี้ยวเปล่งประกายออกมาอย่างประหลาด เริ่มจักรพรรดิอสูรอมตะกระโดดขึ้นและมอบสนามรบให้ทั้งสองฝ่าย เกือบจะในทันทีดอกไม้ทั้งหมดที่อยู่ด้านข้างของเจียงเฉินโจวกลายเป็นตัวตนขึ้นในทันทีและเปลวเพลิงนับสิบก็ถูกพ่นออกมาราวกับไอพ่นของลาวาและพุ่งตรงไปยังทิศทางของเมื่อกงจื่อ แสงสีเงินที่ส่องรอบๆร่างของเม่ยกงจื่อก็เปิดออกเช่นกันและประตูของแสงสีเงินก็เปิดออกและด้านหน้าก็ได้ต้อนรับเปลวเพลิงกลืนกินเปลวเพลิงอย่างเมามัน มิติกับเปลวเพลิงการปะทะกันของพลังงานคุณสมบัติทั้งสองทำให้สนามประลองทั้งหมดเริ่มบิดเบี้ยวด้านหนึ่งมีแสงสีเงินส่องประกายและอีกด้านหนึ่งเปลวเพลิงทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือน พลังที่ปะทุขึ้นในขณะนั้นทำให้สนามประลองทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นกระแสน้ำวนของพลังงาน ผู้ชมที่ชมการต่อสู้ต่างตื่นเต้นอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเห็นฉากดังกล่าวตะโกนชื่อของพวกเธอเสียงดังและโห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง ผู้เล่นทุกคนมีแฟนคลับของตัวเองนอกจากตระกูลของพวกเธอแล้วยังขึ้นอยู่กับความสามารถและความแข็งแกร่งของพวกเธอที่สามารถดึงดูดผู้ชมได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นไม่กงจือหรือเจียงเฉินโจวพวกเธอมีผู้สนับสนุนจำนวนมากจากการต่อสู้ที่ผ่านมาโดยอาศัยความแข็งแกร่งของพวกเธอเอง ในเวลานี้ผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายต่างพากันโห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง เฉพาะมหาอำนาจที่มีความแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่งเท่านั้นที่จะเห็นว่าแม้ว่าการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายจะดูดุเดือดในเวลานี้แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นการโจมตีเบื้องต้นเท่านั้น การต่อสู้คู่นี้มีความสำคัญสำหรับทั้งสองฝ่าย ดังนั้นพวกเธอจึงระมัดระวังเป็นอย่างมาก ตาของเสี่ยวซานจ้องไปที่การต่อสู้ในสนามประลองถ้าไม่ใช่เพราะการต่อสู้ของไม่กงจือเขาคงออกไปทันทีหลังจากการต่อสู้ของเขาจบลง จะบอกว่าใครโด่งดังที่สุดในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิในตอนนี้ไม่ใช่ราชามังกรแห่งแสงซูอันอยู่ที่แสดงความแข็งแกร่งเป็นพิเศษบนพื้นผิวแต่เป็นเขานักรบเหรียญอเมทิส โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการต่อสู้ของวันนี้ความนิยมของเขาจะสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ประการแรกคือการรวมกันของวิถีแห่งชีวิตและการทำลายล้างและจากนั้นไปสู่การสำแดงพลังศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้ทำให้ทั้งราชสำนักตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัยแม้แต่จักรพรรดิก็ยังตกตะลึงในความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้ใครจะกล้าดูถูกเขาในฐานะหัวหน้าเผ่าต้นทองฟ้า เขาอาศัยมังกรดุร้ายและหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่วิวัฒนาการมาความแข็งแกร่งนี้อยู่ไม่ไกลจากจักรพรรดิอย่างแน่นอนแม้กระทั่งอาจจะสามารถต่อสู้กับจักรพรรดิที่มีฐานการฝึกฝนที่ไม่สูง สิ่งที่สำคัญกว่าคือตำนานที่เขาแสดงให้เห็นในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิครั้งนี้จากการดำรงอยู่ในครั้งแรกที่ทุกคนละเลยเพิ่มขึ้นทีละขั้นตอนจนถึงปัจจุบัน ดูเหมือนว่าจะเปิดทางด้วยเหรียญอเมทิสแต่ผู้ชมเริ่มค่อยๆรู้สึกถึงความลึกลับของเขาความลึกลับนี้มาจากความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้ว่าคนรวยอย่างเผ่าต้นทองฟ้าคนนี้สามารถแสดงความสามารถแบบใดในการต่อสู้ต่อไปเพื่อเข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิและนั่นคือสิ่งที่ผู้ชมทุกคนรอคอย เสี่ยวซานไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความนิยมของเขามากนัก สิ่งที่เขาสนใจคือสิ่งที่จักรพรรดิคิดเกี่ยวกับเขายิ่งเปิดเผยความสามารถของเขาน้อยเท่าไหร่สถานการณ์ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น แต่ตอนนี้ด้วยเมื่อเข้าสู่รอบที่ลึกขึ้นเขาไม่สามารถรักษามุมมองที่ต่ำได้อีกต่อไป เจียงเฉินโจวนั้นไม่ธรรมดาเมื่อดูการประลองเสี่ยวซานก็สัมผัสได้ถึงความสามารถของราชาภูตดอกทานตะวันเจียงเฉินโจว เมื่อเทียบกับราชาดอกทานตะวันสายเลือดของเจียงเฉินโจวนั้นแข็งแกร่งกว่าและที่สำคัญกว่านั้นคือความเข้าใจที่ลึกซึ้งนี่เป็นสัญญาณของรากฐานที่แข็งแรงมาก นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับธาตุไฟสิ่งนี้ทำโดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธศักดิ์สิทธิ์ใดๆเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของเม่ยกงจือต่อองค์ประกอบของพื้นที่ สิ่งนี้ทำให้ดูเหมือนว่าเจียงเฉินโจวได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบไฟในการต่อสู้และสามารถแสดงความแข็งแกร่งที่มีพลังมากขึ้นในระหว่างการต่อสู้ทั้งหมด ทุกองค์ประกอบของการจุดระเบิดจะไม่สูญเปล่า